สวัสดีเด้อพี่น้อง เมื่อกี้ผมก็แนะนำวิธีการปลูกหมาก แม่นบ่พี่น้อง ปลูกหมากในพื้นที่ รอบสระเด้อเวลาขุดสระเราไปปลูกทิ้งไว้เลยครับผมสามปีห้าปีมีผล มีผลผลิตแน่นอน อันนั้นได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมากติดนะรอบสระปลูกจักร้อยต้นนี่สบายเลยครับผม มาคลิปนี้ผมมาแนะนำอีกอย่างหนึ่ง อันนี้คือกล้วยเด้อครับผม อันนี้กล้วยน้ำว้าเด้อพี่น้องเด้อ กล้วยน้ำว้าเด้อครับผม ลูกยางไงเลยครับผม อันนี้ก็อีกวิธีหนึ่งคือกัน เนี่ยปลูกติดกันเลยครับผม อันนี้สิให้ผลเร็วกว่า อันนี้สิให้ผลเร็วกว่าหมาก นะครับ หวี หวีหนึ่งนะครับผม ผมบอกได้เลยนะฮะ เนี่ย เนี่ยจังหวีใหญ่ๆยังเสีย เครือใหญ่ๆหวีใหญ่ลูกใหญ่ๆจังเสียนะ ราคาสามสิบห้าบาทถึงสี่สิบบาท เนี่ยต่อเห็นบ่นะ สามสิบห้าบาทถึงสี่สิบบาทเด้อครับผม เนี่ยหวีใหญ่ๆจังเสียบ้าสุดยอดเลยครับผม อันนี้สุกคาเครือเลย เดี๋ยวย้ำย้ำเดี๋ยวตอนบ่ายผมจะมาตัด นี่เป็นการสร้างรายได้ด้วยครับผม อันนี้ ผมบ่ได้เว้าเด่นเด้อครับผม ถ้ามีเนื้อที่นะครับผม นี่มีเนื้อที่อยู่บ้านเฮาน่ะ บ้านอีสานบ้านเฮานี่นะ ลองไปเฮ็ดเลยครับผมนี่ปลูกถิ่มไว้เลยเนี่ย ใส่พื้นที่อยู่ขอบสระ ใส่พื้นที่ขอบสระเด้อพี่น้องเด้อ นี่มีผลผลิตได้กินทั้งปีเลยเนี่ย ตั้งแต่ผมมา เป็นย่าม แม่นว่าครับผมเห็นผลผลิตของเขาออกตลอดทั้งปี ออกตลอดทั้งปีได้กินได้กินตลอดเลย จังที่ผมบอกนะ มันเป็นรายได้เลยครับผมถ้าอยู่บ้านบ้านนอกเฮานะ ถ้าอยู่บ้านนอกเฮาเนี่ยโอ้สุดยอดเลยนี่พี่น้อง มันบ่ธรรมดาเด้นี่ เนี่ย หาตลาดไปส่งขายขายหวีละสามสิบบาท เนี่ยถ้างามๆจังซี่เนี่ยสุดยอดเลยพี่น้อง เนี่ยกล้วยกำลังแตกเลยครับผม ปลูกได้บ่โดดเนี่ยเนี่ย มันกำลังแตก เห็นไหมนี่ถูกตัดกินตลอดทั้งปีเลยครับผม เห็นไหมนี่สุก เนี่ยมันสุกเบิดแล้ว เนี่ยตัดกินตลอดทั้งปีนี่เดี๋ยวเขาก็สิออกมาใหม่เห็นไหม เขาออกเรื่อยๆได้ครับ ออกตลอดทั้งปี เห็นไหม เป็นรายได้เสริมขึ้นมาเลยครับผมโดยที่เราปลูกถิ่มไว้ ปลูกถิ่มไว้อยู่ข้างสระ บ่ข้างสระก็ได้อยู่ตามคันแท่นาเอาไปปลูกถิ่มไว้ได้ครับผม เพราะซุมื้อนี้คันแท่นา คันแท่นาเราบ่ได้ ใส่ยางสัญจรคือสมัยแต่ก่อน เนี่ยเอานอน้อยๆจังซี้ เนี่ยจังจังแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยขุดไปเลยเนี่ย ขุดเลย นี่ขุดไปฝังไว้กับคันแท่นา คุณมีรายได้ตลอดทั้งปีนะครับผมผมบอกเลย เพราะอาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วผมลงไปบ้าน ไปอีสานผมไปแนมหาช่องทาง ถ้าเฮาขุดสระไว้เฮามีน้ำ มีน้ำพร้อมนะ ผมบอกเลยว่าสุดยอดเลยเนี่ยเห็นไหม ออกตลอดทั้งปีนะครับผมคิดเบิ่ง คิดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เห็นกล้วยปะ พูดแตกหน่อออกเรื่อยปลูก อ่า คันแท่ ปลูกตามคันแท่หน้าไปเรื่อยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ผมแนะนำอีหลีสร้างรายได้ให้ครอบครัวอีหลีเลย มันบ่แม่นเว้าเล่นๆนี่นี่ นี่จังนี้ปลูกถิ่ม เพิ่นปลูกถิ่มไว้แม่นบ่ เห็นบ่น่ะ อันนี้มันสุกคาเครือจนกระรอกอิหยังกินจนเบิดแล้ว เนี่ยผมเห็นช่องทาง เนี่ยมาช่วยเหลือพี่น้อง เอา คำผมไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ ถ้ามีเนื้อที่นะปลูกไว้เลยกับเอ่อคันแท่นานะเพราะคันแท่นาบ่เฮาบ่ได้เฮ็ดอิหยังอยู่แล้ว ซุมื้อนี้ใช้รถไถอย่างเดียวบ่ได้ย่างเที่ยวคือแต่ก่อนแล้ว เป็นรายได้อีหลีเด้อพี่น้อง ไปเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ไปเฮ็ดเลย ของแท้ของแท้ เบิ่งโอ้โหอย่างงามเลย
ศูนย์สามกระบะคุณโดม ออก ครับสองแปด
เบิ่งพี่น้องเบิ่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 งอย่างงามกล้วยอย่างงามเลย เบิ่งลูกมันติล่ะครับผม ลูกอย่างใหญ่เด้นี่กล้วยน้ำว้าบ่มีเม็ดจ่อย บ่มีเม็ดเด้อครับผมเนี่ย เม็ดบ่มีเด้อครับ เนี่ย ไปเฮ็ดเลยพี่น้องไปเฮ็ดเลยได้เงินร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมกล้าท้าเลย ใส่วิถี บ่ต้องไปคิดหยังมากปลูกถิ่มไว้เลยเดี๋ยวเขาจะเกิดเองโดยธรรมชาติเขาสิงอกงามเองโดยธรรมชาติ เนี่ยจังกล้วย เขาสิงอกงามเองโดยธรรมชาติอีหลีเด้อพี่น้อง เห็นบ่ ใส่เวลาบ่โดนเขาสิแตกหน่อออกมาเอง สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่เอา นำความสิ่งดีๆมาแนะนำกัน อ่าผมเสียดายผมบ่ได้ไปอยู่บ้านนอก ถ้าไปได้ไปอยู่บ้านนะโอ้ยผมเนี่ยไล่ปลูกตามกันแท่หน้าให้เบิดเลยนี่ นี่นอนี่สุดยอดเลย เป็นเงินทั้งนั้นเด้อครับผมเนี่ย หวีละสามห้าบาทสี่สิบบาทคุณเนี่ย มันบ่แม่นถูกๆเด้อครับผม เดี๋ยวถ้าเราปลูกหลายๆจังซั่นเห็นหมดนะ ตลอดทั้งปีเด้อพี่น้อง สิมีรายได้เข้า ตลอดทั้งปีนะกล้วยสิออกแตกลูกแตกหนอแตกหยังขึ้นมาตลอด อันนั้นก็ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับผมที่เข้ามา เข้ามาเบิ่ง ก็มี สิ่งดีๆมาแนะนำแค่นี้ล่ะครับผม เราบ่จำเป็นต้องหรูหราหรอกครับผม ขอให้มีรายได้เข้ามื้อละแค่นั้นก็พอ สองร้อยสามร้อยบาทก็ดีแล้วถ้าอยู่บ้านนอกเรา แน่นอนพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับผมอย่าลืมกดแชร์กดติดตาม ซับสไครบ์ให้แน่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม